สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากิน สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะวันนี้เป็นวันสงกรานต์ไทยนะคะพี่น้องขาขอทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพี่น้องขาแล้วก็คิดสิ่งใดของความปรารถนาวันสงกรานต์ไทยแล้วก็ เออ เป็นวันที่ ร้อนของเมืองบ้านเรานะพี่น้องขา เป็นร้อนมากเลยเดือนนี้นะคะเดือนเมษายนนะคะ ก็ สัญญาก็แอบอิจฉานะคะ พี่น้องๆที่เขามีญาติมาหรือพี่น้องเข้ามาจาก จากต่างจังหวัดหรือว่ามาจากกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย แอบอิจฉาพี่น้องขาเขามีความสุข สัญญาก็ ไม่มีพี่น้องที่มาจาก ทางไกลนะคะญาติญาติเขาก็มานะคะแต่ส่วนตัวแล้ว แอบอิจฉานิดหนึ่งนะคะพี่น้องคะเราเคยอยู่จุดนี้มาคือว่า ตอนนี้ ไม่มีแบบว่ามาหาสัญญานะคะพี่น้องคะ สัญญาน้อยใจและก็สัญญารู้สึกว่าอิจฉา นะคะพี่น้องคะแต่ก็มีความสุขนะคะวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่สัญญาก็พามากินอาหารบ้านๆเหมือนเดิมนะคะก็มี ไอ้ผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะพี่น้องคะผัดผักบุ้งไฟแดงเนี่ย นี่ค่ะพี่น้องคะแล้วก็ เออมีป่นปลานะคะแล้วก็มีผักกุ่มค่ะพี่น้องคะมาเด้อค่ะ มากินข้าวกับสาวบ้านป่า ก็ มีแค่นี้แหละค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ ขอบคุณมากนะคะ มาเด้อกินข้าวด้วยกันจ้ะ อืม นี่ ผักบุ้งไฟแดงชอบแบบนี้ค่ะ อืม มะเขือ คะน้าผักกุ่ม พี่น้อง ผักกุ่ม อร่อย มาค่ะ นี่ค่ะพี่น้องมาเปิดมือค่ะ อืม อร่อย อืม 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 เก๋ อืม คลุกข้าว อร่อย อืม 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 คลุกข้าวพี่น้อง อืม คลุกกับน้ำพริก อืม อืม ผักกุ่ม อืม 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 เปิบมือเลย อืม ผักบุ้ง มีประโยชน์ อืม อืม อาหารบ้านๆสาวเนี่ย อื้อหือ อร่อย ผักกุม ผักกุมสัญญาชอบกินยอดมันนะ อร่อยกว่าดอกมัน แต่ว่า ดอกมัน ดอกมันมันรู้มันหยาบหยาบ ไม่อร่อยไม่ชอบ ยอดมันเนี่ยอร่อยมาก อืม อืม อ๋อ อืม ยอดมันไปปะ อวบๆน่ะ อืม มาจ้า มีแบบนี้แหละครับพี่น้องกับข้าว อร่อยแล้ว อืม ตะหัน อืม แบบนี้ อืม เลิศ เคี่ยวแต่ผักก็ ไปหมดแล้วฟัน <laughs> อืมกุม โอเคค่ะพี่น้องขา ฝากกดติดตามกดไลค์สัญญาด้วยนะคะแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะพี่น้องขาอร่อยมากด้วยซ้ำ โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ